สวัสดีท่านผู้ชมครับมาทำการบ้านหุ้นประจำวันกันนะครับวันนี้31ตุลาคม2566นะครับ ตลาดหุ้นเกิดอะไรขึ้นบ้างและมีการบ้านตัวไหนมาฝากเพื่อนๆกันบ้างอย่าลืมติดตามรับชมได้ในคลิปนี้นะครับไปเริ่มที่เซตกันก่อนเลยเซตวันนี้ถือว่าแย่นะลบไป14จุดนะครับหลังจากเมื่อวานไปปิดอยู่ที่ 1,395 จุดหลายคนก็มีความหวังว่าจะยืนเหนือ 1,400 ได้แต่ก็ไม่เป็นเช่นนั้นครับในช่วงเช้าตลาดเปิดมาก็แดงนะครับแดงแล้วก็ไหลลงมาบางช่วงบางตอนลบ20จุดด้วยแต่ว่าในช่วงบ่ายจะแกว่งตัวแคบนิดนึงทำให้มาปิดอยู่ที่ลบ14จุดนะครับได้แท่งแดงมา1แท่งแล้วก็แท่งแดงยังคงเป็นโมเมนตัมเชิงลบที่เรียงต่อกันมาในเซตและอย่างที่บอกครับใน2วันก่อนหน้านี้เซตเขียวนะมีแท่งเขียว2แท่งแต่แท่งเขียวตรงนี้เราบอกแล้วว่าไม่ใช่แท่งเทียนโมเมนตัมนะครับไม่ใช่แท่งเทียนที่สัญญาณการกลับตัวเหตุผลก็คือ 1 ตำแหน่งการยืนของแท่งเทียนทั้ง2แท่งเขียวๆเนี่ยมันยังยืนไม่สูงมากพอ 2 ความยาวยังไม่ยาวมากพอถึงขั้นที่จะเป็น big white หรือว่าเปลี่ยนเทรนได้นะครับ 3 volume ตลาดนะครับเซ็ตยังคงมี volume ที่เบาบางเกินไปที่จะ ดันขึ้นมาแล้วเปลี่ยนโมเมนตัมได้นะครับในตรงนี้เพราะฉะนั้นเซ็ตก็ยังคงต้องลุ้นกันต่อไปโดยไม่ควรจะหลุด 1,366 จุดหรือว่า swing low เดิมเมื่อทำไว้เมื่อประมาณวันที่ 27 ตุลาคมตรงนี้นะครับลุ้นกันต่อไปแต่ก็เหนื่อยหน่อยนะครับแต่เซตตรงนี้ไม่มีแรงหนุนให้เห็นเลยนะครับแรงๆสักทีก็ไม่มีในตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูหุ้นที่สแกนได้ในวันนี้กันก็อย่างที่บอกครับว่าเซตวันนี้ลบไป 14 จุดหุ้นที่สแกนได้อาจจะเป็นโมเมนตัมเชิงบวกน้อยหน่อยโมเมนตัมเชิงลบเยอะหลายตัวหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันโดยการบ้านของเราก็จะเป็นเชิงเทคนิคล้วนๆไม่มีปัจจัยพื้นฐานผสมมานะครับแล้วก็จะมีให้คร่าวๆแค่แนวรับแนวต้านแล้วก็เส้นโมเมนตัมเท่านั้นนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามเราก็ยังคงสนับสนุนให้ท่านไปหาข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมอย่างเช่นปัจจัยพื้นฐานต่างๆประกอบการพิจารณาลงทุนให้ละเอียดมากขึ้นก็จะดีนะครับโดยเฉพาะในช่วงนี้บางตัวก็ประกาศงบการเงินไตรมาส 2 ออกมาแล้วครับก็ลองไปส่องๆดูได้นะครับมาดูการบ้านตัวแรกนะครับที่เราเอามาฝากกันนะครับวันนี้เป็นหุ้นใหม่นะครับ MCA ครับผมอาจจะไม่คุ้นชื่อเท่าไหร่เพราะว่ามันมีการบ้านแค่4แท่งวันนี้ผมได้ขีดแนวรับแนวต้านมาให้แล้วก็คือแนวต้านอยู่ที่ 3.4 ซึ่งสูงมากนะครับมันจะเป็นธรรมดาของหุ้น IPO นะครับที่วันแรกเปิดมาจะได้แท่งแดงอย่างนี้แหละอาจจะเปิดสูงก็ตามต่ำก็ตามแต่มันจะแดงเงี้ยยาวๆเงี้ยแล้วก็ทุบลงมาจนเกิดสมดุลของตัวเองโดยตัวนี้ swing low นะครับเมื่อวานนี่แหละไปทำไว้ที่ 1.51 วันนี้เขียวนะครับก็เป็นปกติของหุ้น IPO ที่ใหม่ๆเมื่อทุบลงสู่สมดุลราคาของตัวเองแล้วจะเริ่มตั้งฐานแล้วก็ขึ้นรอบใหม่นะครับจะเป็นลักษณะเช่นนี้เกือบทุกตัวเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็แอบหวังว่าในวันถัดไปจะสามารถเขียวต่อได้นะครับโดยแนวต้านผมใช้กรอบกว้างๆตรงนี้ให้เลยเพราะว่าแท่งเทียนมันมีไม่มากเท่าไหร่แต่ถ้าใครจะไปประยุกต์ใช้ ใน time frame ย่อยเพิ่มเติมอย่างเช่น time frame 60 นาทีอะไรก็ได้เหมือนกันอาจจะเทรดง่ายมากขึ้น แต่นี้การบ้านเราจะเป็น time frame day อย่างเดียวก็น่าจะพอมองได้ออกคร่าวๆว่าแนวรับแนวต้านมันอยู่ตรงไหนนะครับ อันนี้ให้กรอบไว้ประมาณนี้วิเคราะห์อะไรมากไม่ได้ครับแท่งเทียนมีน้อย มาดูตัวถัดไปครับ global ตัวนี้เป็นการบ้าน EP ที่แล้วนะยังสวยต่อเนื่องนะครับ อันนี้ ผมก็ขีด เส้นแนวรับแนวต้านไว้ให้นะครับ ในตรงนี้เท่าที่เห็นนั่นก็คือ เส้นแนวรับจะอยู่ที่ 14.6 ครับ แนวต้านจะอยู่ที่ 18.9 นะครับ ตรงนี้เลยก็เป็น swing high เดิม นอกจากนั้นก็ยังมีเส้นแนวต้านนะครับที่เป็น 18.9 ยังมีอีกหนึ่งเส้นก็คือตรงเส้น EMA 200 นะครับ แนวต้านจะอยู่ที่ประมาณ 18 บาทนะครับ เอ้ยขออภัยครับ 17.5 บาทนะครับ ในตรงนี้ ก็ไม่ควรจะหลุด 14.6 นะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมสังเกตอย่างหนึ่งผมวงกลมมาให้แล้วก็คือตรงจุด Golden Cross ในรอบก่อนแม่นนะครับ แล้วก็ พอเกิด Golden Cross เขาก็ดึงยาวขึ้นมาโดยที่ไม่ได้มี false signal ให้เห็นเลยใน EMA 5 วันกับ 10 วันตรงนี้นะครับ แล้วก็จบตรงนี้จบดีครับ เห็นไหมเขาไม่ได้หลอกในสัญญาณนะครับ แล้วตอนลงสัญญาณก็ไม่ได้หลอกด้วยนะครับ ก็ลงมาโดยตลอด แล้วก็เพิ่งมี Golden Cross ตรงนี้ครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ลองส่องดูอีกทีว่าตรงจุด Golden Cross ตรงนี้เนี่ยจะเป็น buy signal ในรอบนี้หรือไม่ ถ้ามันไม่ได้หลอกนะ แท่งเทียนดีด้วยนะ แท่งเทียนยาวกว่าเดิมอีกต่างหาก volume ปกติดีนะครับ ตัวนี้ผมว่าปกติแล้วก็ลองลุ้นการจับรอบขึ้นรอบใหม่ของมันสำหรับ global ครับ ในกรอบนี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกัน แต่มันอาจจะไม่ใช่หุ้นปั่นนิดนึงครับ มันจะค่อยๆขึ้นนะครับ ตามลักษณะการขึ้นของรอบที่แล้ว นี่เหมือนกันเลยครับ จะมี 2 แท่งใหญ่ ๆ มาก่อนนะครับ แล้วค่อย run ไป รอดูครับว่าจะมาท่าเดิมหรือเปล่า แล้วก็ รอดูประกาศงบของเขาด้วยแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้ผมก็ อาจจะไม่พูดถึงปัจจัยพื้นฐานต่างๆนะครับ มาดูตัวถัดไปครับ JPark ในหุ้นใหม่ๆนะครับ อย่างเงี้ยจะบอกเลยว่าในวันแรกๆอ่ะตัวอย่างเลยนะครับ วันแรกๆอ่ะมันจะแดงเนี่ยแดงยาวเลยนะแล้วก็ไหลลงมาจนเจอสมดุลของตัวเอง ตัวนี้มันเคยเจอสมดุลของเองแล้วขึ้นใหม่ไปรอบนึงแล้วด้วยคือตรงจุดนี้ครับทำ low ไว้ที่ 3.72 ครับไป low ตรงนี้นะครับจนจบรอบครับเขาขึ้นไปที่ 4.5 แล้วก็ 4.5 เนี่ยเป็นเส้นแนวต้านในรอบนี้เลยในรอบใกล้นี้เลย แล้วก็เขามาทำ low ใหม่นะครับ low ใหม่ตรงนี้เป็นการยก low ครับ low ใหม่ของเขาคือ 3.80 นะครับ เพราะฉะนั้น การบ้านของตัว J-Park ตรงนี้ก็คือต้องผ่าน 4.50 ไปให้ได้ แต่วันนี้เต็มแท่งเราก็ต้องหยิบมาเป็นการบ้านนะครับ volume ดีครับเต็มแท่ง ถ้าพ้น ยังไปอีกหน่อยเนี่ย 4.50 ถ้าพ้นไปได้น่าสนใจครับ แนวต้านถัดไปอยู่ 5.35 ในรอบก่อนก็ไปจบอยู่ตรงนี้นะ แต่ตลาดมันลงมาก่อนนะครับ สร้างขึ้นไปใหม่กำลังสวยนะครับ ผมว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ชนะตลาดมาได้และเทรดได้ในวันนี้ครับ ไปเทรดตัวอื่นอาจจะแดงนะครับ อาจจะแบบทำกำไรไม่ได้ แต่ตัวเนี้ย รับไปเต็มๆเลยนะ ใครที่เข้าไปวันนี้ครับ น่าจะบวกเกือบทุกราคายกเว้นราคาสุดท้ายราคาปิดนะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่สวยแบบหนึ่งเลยนะครับสำหรับตัว J-Park นะครับ ลองไปหาปัจจัยอื่นเพิ่มเติม มาดูตัวถัดไปครับมาลี มาลีวันนี้มีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งเลยนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับว่าตัวแนวต้านเดิมของมาลีอยู่ที่ 7.8 ใช่ไหมตรงนี้ครับนี่ครับแนวต้านเล็กของเขาอยู่ที่ 7.8 และมีแนวต้านใหญ่อยู่ที่ 8.85 ครับสำหรับมาลีเส้น EMA 200 ทำหน้าที่ได้ดีในรอบนี้ครับไม่หลุดครับรับได้ดีเลยครับใครที่ไปรับมา7 บาทตอนนี้ยิ้มแป้นเลยนะ8 บาทแล้วทะลุไปได้ด้วยดูแท่งนะสวย volume มาด้วยนะ volume วันนี้13 ล้านหุ้นเราสังเกตว่าแท่งเทียนวันนี้สูงกว่าก่อนหน้านี้เลยด้วยซ้ำและเราสังเกตอีกหนึ่งอย่างก็คือช่วงใดก็ตามที่มาลีมี volume เข้าอย่างเงี้ยมันจะขึ้นนะเห็นไหมครับมันจะขึ้นนะครับเนี่ยรอบนี้ก็ขึ้นถือว่าขึ้นน้อยก็ถือว่าขึ้นนะเนี่ยตรงนี้ นะครับก็ถือว่ามีจังหวะที่ดีขึ้นตรงนี้รอดูเหมือนกันนะครับ volume กำลังมาตรงนี้ครับถือว่าเป็นความสวยอีกแบบหนึ่งนะครับลองไป หาปัจจัยพื้นฐานต่างๆมา พิจารณาดูประกอบร่วมไปด้วยหรืออาจจะ ใช้ indicator เทคนิคอื่นๆผสมเข้าไปด้วยลองดูครับกลั่นกรองเพิ่มเติมแต่แนวรับแนวต้านเราให้ไว้ประมาณนี้สำหรับมาลีครับสวยไปอีกแบบ มาดูตัวถัดไปครับโลจนะ โอ้โลจนะนะครับวันนี้ให้แนวรับแนวต้านไว้ตามเส้นคือแนวรับ 5.50 ตรงนี้ครับส่วนแนวต้าน 7.35 นะครับนอกจากนั้นยังมีแนวต้านแนวใกล้ตรงนี้ด้วยนั่นก็คือ 6.10 ตรงนี้ครับเพราะฉะนั้น ในวันนี้แม้ว่าจะเต็มแท่งก็ตามนะเต็มแท่งตรงนี้นะครับ ยังคงต้องลุ้นอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือทะลุแนวต้านตรงเส้น EMA 200 ไปได้ทะลุได้อย่างเงี้ยหน้าตามแต่ถ้าทะลุไม่ได้รอก่อนแล้วกันนะครับโดยไม่ควรจะหลุด 5.50 สำหรับโรจนะวันนี้เต็มแท่งดีเหลือเกินนะครับ ก็สวยพอๆกับเต็มแท่งนะพอๆกับตัวไหนเมื่อกี้ J Park ใช่ไหมแล้วก็ ไปสวยอีกแบบครับเต็มแท่งครับ volume ดีครับวันนี้12ล้านหุ้น volume สูงนะครับสำหรับตัวนี้ในการ run trend run ไกลนะในรอบก่อนนะครับเขาขึ้นไปไกลนะครับจุด Golden Cross นะครับ แล้วก็จบรอบก็จบไกลเหมือนกันนะลงมาลึกเหมือนกันแต่ก็ชัดนะครับผมว่าอีกตัวหนึ่งที่เทรดแล้วชัดครับลงมาตรงนี้แต่รอดูครับว่าจะเริ่มรอบใหม่และกลับตัวตรงนี้ได้หรือไม่ครับสำหรับโรจนะลองเก็บใส่ list ไว้ครับ volume กำลังมาดีเลยนะครับ มาดูตัวถัดไปครับโมเมนตัมเชิงลบบ้าง นะครับโมเมนตัมเชิงลบในวันนี้ <coughs> อาจจะไม่ได้เขียวแหละแต่ว่าเล็งๆไว้ไงเล็งๆไว้ก่อนนะครับตัวนี้ตรงเส้น EMA 200 มีมาเกาะๆอย่างเงี้ยผมว่ารับได้ดีนะตรงนี้ก็เกาะนะครับใช้ได้ดีลองดูครับรอบนี้ถ้าไม่หลุดลอยลงมา ก็น่าสนใจนะครับดูได้ว่าหลุดลอยไหมหลุดลอยนี่คือมีแท่งหลุดลอยยาวๆอย่างเงี้ยจบนะครับอย่างเงี้ยจบรอบเลยไม่ได้นะครับไม่เกาะเส้นเลยอย่างเงี้ยแต่ถ้ายังเกาะอยู่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะส่วนแนวต้านนะครับจะอยู่ที่ราคา175ครับ เส้น EMA 200ถือว่าเป็นแนวรับรอบนี้คือ163ใช้อยู่ในการรอดูก่อนละกันนะครับผมว่าตรงนี้ถ้าหลุดไม่เล่นแต่ถ้าเกาะอยู่ก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับที่จะเด้งขึ้นไปต่อได้ นะครับรอดูเฉยๆก่อนครับอย่าเพิ่งไป action มันนะครับตรงนี้สัญญาณออกมายังเป็นเชิงลบอยู่นะครับสำหรับตัว PTTEP แต่ก็เฝ้าไปก่อนนะครับมาดูตัวถัดไปครับ Advance Advance นะครับวันนี้เขียวเลยครับนะก็ มี story เรื่องสื่อสารในพวก 2D Tag อะไรพวกนั้นนะ Advance วันนี้แอบขึ้นเฉยเลย ถ้าดูจากแท่งเทียนมันแดงเหมือนจะลงใช่ไหมแต่ตำแหน่งการยืนของแท่งเทียนมันยืนสูงขึ้นนะถ้าเราไปดูบนกระดานสตรีมมิ่งกระดานสตรีมมิ่งน่าจะเขียวนะครับน่าจะเขียวแต่ว่าถ้ามาดูในแท่งเทียนแบบนี้มันแดงเพราะว่ามันปิดต่ำไงแต่มันยืนดีนะมันยืนดีก็เลยเอาไปการบ้านให้โดยเรามองกันที่แนวต้านถัดไปคือ swing high จะอยู่ที่230 swing low ตรงนี้จะอยู่ที่215นะครับแล้วตัวนี้ผมคิดว่ามันไม่น่าจะลงมาแตะเส้น EMA 200 แล้วครับเพราะว่ารอบก่อนก็ไม่แตะนะครับเพราะฉะนั้นกรอบการเทรดก็จะประมาณนี้ผมมองว่าแม้จะแดงแต่ว่าโมเมนตัมของเขาเป็นโมเมนตัมเชิงบวกนะ งงไม่งงนะเหมือนแบบมันฟังดูขัดๆยังไงแต่อย่างที่เห็นครับว่าเขายืนสูงกว่าเดิมนะครับแท่งแดงยาวนิดนึงก็ถือว่าเป็นการพักฐานหรือว่าปิด gap แล้วกันเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยเปิดไปแรงเหมือนกันครับเปิดไปที่219แต่สุดท้ายขออภัยครับเปิดที่อะไรเปิดที่223สุดท้ายมาปิดที่220ครับก็ถือว่าปิด gap สั้นๆของตัวเองไปในตรงนี้นะครับรอดูว่าจะไปต่อได้หรือไม่สำหรับตัว Advance แต่ถึงอย่างไรก็ตามถ้าหลุด215โดดออกอย่างเดียวนะครับหลุด swing low ตรงนี้สำหรับตัว Advance ครับกรอบประมาณนี้โมเมนตัมมองให้บวกมากกว่าลบนะครับสำหรับส่วนตัวมาดูตัวถัดไปครับ KTB ตัว KTB นะครับอยู่ที่ตรงเส้น EMA 200 เลยตรงนี้ครับเพราะนั้นยังไม่กระทำการใดๆในตรงบริเวณนี้เพราะว่ามันก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะหลุดลงมาได้นะครับแต่ถึงกันนี้กันนั้นเราผมมองว่ามันไม่น่าหลุดเท่าไหร่ครับวอลลุ่มมันก็ ไม่ได้สูงมากไม่ได้เป็นโมเมนตัมเชิงลบที่ก้าวร้าวอะไรมากเพราะฉะนั้นผมมองว่าพักฐานอยู่ตรงเส้น EMA 200 นะครับราคาประมาณ 18.6 ส่วนแนวต้านนะครับจะอยู่ที่ swing high 19.7 ครับกรอบนี้เลยครับ KTB เพราะฉะนั้นตามกรอบที่เห็นจะเห็นได้ว่าเล่นเป็นรอบเท่านั้น run trend ยาวอะไรไม่ได้เลยนะครับผมว่ามันไม่น่าจะไปได้ขนาดนั้นได้กรอบประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับ18 จุดเท่าไหร่เนี่ย 18.6 ถึง 19.7 เนี่ยกรอบบาทเดียวเนี่ยก็โอเคแล้วแต่ในลำพังของผมผมอาจจะไม่ได้สนใจ เข้าลงทุนในตรงนี้นะเพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะเสียเวลาค่อนข้างเยอะสำหรับตัวนี้นะครับราคามันอาจจะผันผวนน้อยนั่นเองพูดง่ายๆนะครับมันแกว่งคับแคบแต่บางคนอาจจะชอบก็ได้นะครับในกรอบแบบนี้ นะมาดูตัวถัดไปครับ Com7 เป็นอีกหนึ่งตัวที่ เราเอากราฟมาให้เป็นกรณีศึกษานะครับกราฟแบบนี้ไม่ต้องไปหาอะไรมากครับนอกจากแนวรับ นะครับแนวต้านคงยังไม่ได้ใช้ในตอนนี้ แนวรับนะครับก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ ผมให้ตรงนี้แล้วกันครับสองแนวเลยนะ เป็นแนวนี้ดีกว่าแนวใหญ่กว่านะครับนั่นก็คือ25 บาทถ้วนนะครับลองดูครับ25 บาทถ้วนนะครับแล้วหลุดจากนั้นไปก็จะมีอีกหนึ่งแนวตรงนี้อยู่ที่24 บาทอ่ะก็ยังไม่มีสัญญาณใดๆอนาถพอกับเซ็ตเลยนะตัวนี้นะครับเซ็ตก็อย่างนี้แหละนะครับ คือไม่ได้มีสัญญาณพยายามกลับตัวใดๆให้เห็นเลยนะครับ ทรงแบบนี้เลยทรงแบบ ไม่มีลุ้นอะทรงแบบ คือรอดูเฉยๆก่อนแล้วกันอะไรเงี้ยนะฮะสำหรับตัวคอมเซเว่นแนวต้าน30นะครับส่วนแนวต้านใหญ่จริงๆจะอยู่ที่33ครับแนวต้าน30นี่คือตรงเส้น EMA 200นะครับ ประมาณคร่าวๆตรงนี้นะครับไม่ต้องทำอะไรกับมันสำหรับตัวคอมเซเว่นมาดูตัวถัดไปครับ CBG ยังมีการสร้างฐานด้วยนะอย่างน้อยแยกสร้างฐานคุณจะสังเกตเห็นว่าตัวคอมเซเว่นเนี่ยยังอยู่ใน stage นี้อยู่เลยนะยังอยู่ในลักษณะของการทิ้งดิ่ง นะครับตัวคอมเซเว่นนะครับจะอย่างนี้แต่ว่าตัว CBG เนี่ยไปอีกระดับหนึ่งแล้วนะครับไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนั่นก็คือ มีการสร้างฐานของตัวเองนะครับโดยฐานของเขาจะอยู่ที่ 64.25 อยู่มาตรงนี้ครับจะต่างกันนะเห็นไหมเห็นตัวอย่างที่ต่างกันนะครับ ตัวคอมเซเว่นยังไม่มีการสร้างฐานแบบตัว CBG ครับฐานอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่า CBG ซื้อได้เลยไหมก็บอกว่ายังไม่ได้นะเพราะว่าไม่มีสัญญาณ buy signal ให้เห็นนะครับฐานตรงนี้จะรับอยู่ไม่อยู่ไม่มีใครรู้แต่ เขาดูดีกว่าตัวคอมเซเว่นนะครับเพราะกราฟมีฐานคอมเซเว่นยังไม่มีฐานนะครับยังไม่มีการแบบย่ำราคาตรงนี้นะครับ โอเคโดยตัวแนวต้านของตัว CBG เนี่ยก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ 18-11 บาทนะครับนอกนั้นก็ยังมีอีกหนึ่งแนวต้านจะอยู่ที่ 89 บาทโดยประมาณตรงนี้นะครับไม่ควรจะหลุดโลเดิมก็คือ 64.2 นะครับสำหรับตัว CBG เฝ้าดูไปก่อนนะครับมาดูตัวถัดไป อมตะโอ้แย่เลยนะอมตะเนี่ยดูกราฟก่อนวันนี้ผมนั่งดูอยู่ว่ามันแย่จริงนะ อมตะ โอ้กราฟเอาไม่เอาอะไรเลยครับกราฟอย่างนี้นะครับ ผ่านไปเลยแล้วก็มารอดูที่ตรงแนวรับที่เส้น EMA 200 ก็คือ23 บาทเลย23 บาทถ้วนแล้วก็รับไหวหรือไม่ถ้ารับไม่ไหวนี่จบเลยนะหลังจากที่เขาขึ้นรอบใหญ่มาอย่างยาวนานนะครับเราจะเห็นว่าเขาอยู่เหนือเส้น EMA 200 มาโดยตลอดแต่ถ้าหลุดเส้น EMA 200 ลงมาจบอย่างเดียวนะครับในตรงนี้และแท่งนี้ไม่ใช่แท่งการรับที่ดีเท่าไหร่นักนะสำหรับตัวอมตะเพราะฉะนั้นตัวนี้ อยู่ดูเฉยๆก่อนยิ่งดีเลยนะครับ ก็ให้แนวรับไปประมาณนี้ส่วนแนวต้านนะผมให้ไว้ที่สวิงนะครับตัว swing high อยู่ที่ 26.50 ครับสำหรับตัวอมตะ มาดูตัวถัดไปนะครับ ITC ก็เมื่อวานก็เป็นการบ้านวันนี้แม้ว่า จะเป็นแท่งแดงนะแต่แท่งแดงที่ มีไส้ล่างอ่ะมีแรงหนุนขึ้นมาก็แสดงว่าไอ้ตลาดแดงๆลบ14จุดเนี่ย ยังกดเขาไม่ค่อยได้นะครับถ้าตลาดดีน่าจะไปได้แต่อย่างที่บอกว่าวันนี้แอบแดงแต่ การยืนดีว่าการยืนดีครับรูปแบบแท่งก็ดีนะครับเป็นไส้ล่างนะครับเป็นลักษณะคล้ายๆ hammer แดงๆแต่ว่า volume ก็สูงดีมีโอกาสที่จะสร้างทรงแล้วไปต่อได้นะ EMA บวกนะครับ EMA เกิดสัญญาณ buy signal เรามาดูแนวรับแนวต้านกันเลยครับแนวต้านจะอยู่ที่ 21.22.1 นะครับแล้วก็ตัวแนวรับจะอยู่ที่ 16.4 ถ้ารับความเสี่ยงได้น้อยตรงจุด Golden Cross จุดเปลี่ยนเทรนเนี่ย18 บาทนะครับหลุด 18 บาทอาจต้องโดดไปก่อนนะครับแต่ถ้าไม่ได้หลุดผมว่าลุ้นได้ในรอบก่อนนะครับ EMA Golden Cross ก็ถือว่าไม่ได้หลอกเรานะครับก็ไปได้ดีนะไปได้ดีของเขาเลยนะครับง่ายๆอย่างนี้เลยครับเล่นกันง่ายๆอย่างนี้แล้วก็จบนะครับจบง่ายๆอย่างนี้เลยรอบนี้มาใหม่อีกแล้วนะครับลองดูสำหรับตัว ITC ครับผมว่า จะว่าเล่นง่ายมันก็เล่นง่ายนะตัวนี้แต่ว่ามันต้องใช้เวลาในการจบรอบหน่อยนะครับเพราะว่ามันไปได้กว้างพอสมควรนะครับคล้ายๆตัว global อ่ะนะครับกราฟอาจจะดูง่ายๆอย่างนั้นไม่ยากมาก แต่ต้องใจเย็นกับมันนะครับสำหรับตัวนี้ volume ดีนะครับโอเค ITC ถัดจากนั้นเป็นตัวไหนครับ BYD ครับหายนะเกิดขึ้นตัวนี้นะครับ BYD แต่ผมสังเกตนะไอ้หุ้นที่เกี่ยว ไอ้เกี่ยวข้องกับกลุ่มเนี้ยนะครับมันมักจะลงในช่วงนี้นะครับลงหลายตัวเลยนะลองไปส่องพื้นฐานเพิ่มเติมนะหลุดนะครับหลุดเส้นแนวรับมาได้ 2-3 วันแล้วน่าจะ4 วันด้วยซ้ำนะ แนวรับเดิมของเขาจะอยู่ที่ 5.55 นะครับ 5.55 แล้วก็ ยัง volume สูงที่สำคัญคือมันลงแบบ volume สูงนี่แหละมันน่ากลัวตรงนี้นะครับ volume สูงตัวนี้ถ้ามันขึ้นด้วย volume สูงเนี่ยไม่น่ากลัวแต่ถ้าลงแล้ว volume สูงด้วย อย่าไปขีดแนวรับมันเลยดีกว่าผมว่านะน่าจะอันตรายนะครับถ้าขีดแนวรับไปบางคนเดี๋ยวไปรับมันอีกนะครับก็จะกลายเป็นว่า ไปชี้นำให้ไปรับตรงจุดที่ไม่น่ารับอะไรเงี้ยนะครับโอเคก็รอดูเฉยๆเป็นกรณีศึกษาละกันถ้าหลุดพร้อมมาพร้อม volume อย่างนี้อย่าไปสนใจมันนะอย่าไปทำอะไรกับมันหมายถึงว่าอย่าไปรับแล้วกันแต่ถ้าใครจะโดดออกอะไรความจริงมันโดดตั้งแต่ตรงหลุดเส้น แนวรับไปแล้วนะครับใครจะมาโดด4 บาทตรงนี้ผมว่าเจ็บหนักนะครับความจริงหลุด 5.5 น่าจะต้องโดดแล้วเส้นนี้นะครับโอเคไม่ต้องทำไปกับมันครับเป็นตัวอย่างว่า กราฟแย่ๆประมาณนี้ก็หลีกหนีนะครับหลีกห่างไว้ก่อนมาดูตัวต่อไปครับ ORI นะครับ ORI กราฟหลุดนะครับผมเลยมาเป็นการบ้านให้หลุดแบบไม่ต้องไปหาแนวรับเลยมั้งเนี่ยนะ หลุดเดิมนะครับฐานเดิมจะอยู่ที่ 9.65 นะครับหลุดลงมาเรียบร้อยความจริงหลุดไปตั้งแต่ ช่วงที่เป็นแนวรับเดิมคือ 9.8 ครับแนวรับถัดมา 9.65 หลุดหมดเลย หลุดเกลี้ยงเลยแล้วก็ข้อสังเกตอย่างหนึ่งหลุดธรรมดาเราคงไม่เอามาเป็นการบ้านหลุดแล้ว volume เห็นไหมครับเห็น volume ไหมฮะ เดี๋ยวขอขยายนิดนึงครับ นี่ครับ volume หลุดเพราะ volume อย่างนี้ก็ไม่ต้องไปทำอะไรนะครับไม่ต้องขีดแนวรับเลยด้วยซ้ำนะครับผมว่า มันเป็นจังหวะที่ต้องโดดให้ขาแห้งขาหักนะครับให้ขาหักขาต้องหักและโดดอย่างเงี้ยนะครับดีกว่าปล่อยไหลลงไปนะผมว่า โอเคนะครับในตรงนี้เข้าใจกันนะครับสำหรับตัว ORI ใครที่เจอหุ้นอะไรลักษณะเช่นนี้ไม่ต้องไปคุยนะครับไม่ต้องไปคุยกับมันในตรงนี้รอจนกว่ามันสร้างฐานใหม่อีกทีนึง ถ้ามันเริ่มมาสร้างฐานเหมือน CBG อะไรพวกนั้นโอเคค่อยน่าคุยกันหน่อยแต่ตอนนี้ตราบใดที่ไม่มีฐานเราไม่รับอยู่แล้วอันนี้เป็นสไตล์ของเรานะครับมาดูอีกตัวหนึ่งครับ AAV นี่ก็เหมือนกันครับโหหลุดแบบไม่ได้ผุดได้เกิดนะครับความจริงหลุดมานานแล้วด้วยสำหรับตัว AAV นะครับเหลือราคา 1.83 เองและก็ยังไม่รู้ว่า จะลงไปได้ถึงไหนนะครับผมจะไม่ขีดไว้ให้นะครับแล้วก็ 1.83 นี่อาจจะไม่ใช่ราคาต่ำสุดด้วย นะก็มันไม่มี swing low เห็นครับเห็นไหมครับผมไม่รู้ขีดยังไงนะผมใช้ swing low ในการขีดแนวรับแต่ถ้าใครอยากจะตี Fibo ก็ได้เหมือนกันแต่ผมขอไม่ตีให้ตรงนี้เพราะว่าตีไปเดี๋ยวท่านไปรับอีกนะครับท่านไปรับก็มันจะอันตรายนะครับไม่ดีนะครับตัวนี้ อเนตอนาถพอกับ SET SET ก็หัวทิ่มอย่างนี้แหละไม่มีสัญญาณ การไป สร้างฐานใหม่ให้เห็นเหมือนกันนะก็คล้ายๆกันนะ AAV O BYD OR พวกนี้ครบไม่ได้เลยนะในช่วงนี้นะครับมาดูตัวอีกตัวนึงครับตัวสุดท้ายของวันนี้ครับ Sky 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 โอ้โหตัวนี้ เส้นแนวรับอันนี้มาถึงตอนนี้ละก็ต้องวัดใจเส้นแนวรับแล้วว่าจะรับไหวหรือไม่แต่ทรงของตัวนี้ยังไม่ฟื้นเลยนะผมว่าเกิดการจบรอบใหญ่เพราะว่าเขาขึ้นมาเป็น super stock มาโดยตลอดนะครับขึ้นมาจากราคาประมาณ25บาทใช่ไหมไปจนถึงเกือบ40บาท39บาทกว่าๆแล้วก็จบรอบแต่สิ่งที่เห็นอย่างหนึ่งคือเขาจบรอบเขาชัดนะเขาชัดของเขานะครับฉันจบตรงเนี้ยEMA ฉัน cross ตรงเนี้ยจบเรียบร้อยนะครับ ก็ บ่งบอกว่าคุณอย่ามายุ่งกับฉันนะฉันจบแล้วอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้น ทางที่ดีถ้าจะให้รอรอบใหม่ เดี๋ยว EMA มันจะฟ้องเองครับว่าเกิด Golden Cross ขึ้นมาพร้อมกับ Volume นะครับก็จะดีนะครับอย่างรอบก่อนนะ EMA Golden Cross ตรงนี้ใช่ไหมVolume มาพอดีเลยครับแท่ง Volume สนับสนุนมาเลยครับจะเห็นว่า Volume ก็จะสูงหน่อยนะครับตรงนี้ ก็เดี๋ยว ตรงนี้เห็นไหมครับ Volume ก็จะสูงหน่อยอย่างเงี้ยรออย่างนี้ก็ได้นะครับรออย่างนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปรับมันแนวรับตรงที่เส้น EMA 200 คือ 25 26 บาทก็ได้ตรงนี้ครับก็ไม่ใช่ว่ารับได้เลยมันอาจจะหลุดมาก็ได้หลุดมาแบบคอมเซเว่นขึ้นมาคุณจะทำยังไงถูกไหมครับมันก็ทำอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องมองให้ชัวร์ว่ามันไม่หลุดค่อยเข้าไปลงทุนอันนี้คือข้อสังเกตอย่างหนึ่งส่วนแนวต้านก็ swing high เดิมครับง่ายๆเลยนะครับไกลมาก 39.25 เดี๋ยวค่อยว่ากันครับอีกไกลลงมาลึกครับสกายครับจบรอบใหญ่เรียบร้อยจบนานแล้วด้วยนะครับมันก็ฟ้องว่าฉันจบนานแล้ว ก็ครบในทุกตัววันนี้อาจจะมีถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างแต่อย่างน้อย <coughs> กราฟเหล่านี้ก็เอาไว้เป็นกรณีศึกษาได้นะครับเผื่อที่จะไปตรงกับหุ้นของใครที่เป็นทรงคล้ายๆเช่นนี้นะครับก็อาจจะเอาไปวางแผนพิจารณาการลงทุนของตัวเองเพิ่มเติมได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามอย่างที่เราบอกว่าเราสนับสนุนให้หาข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมมากกว่าเทคนิคเหล่านี้นะครับเพราะหุ้นบางตัว หรือว่าตลาดก็ตามถ้ามันเกิดความผิดปกติของตลาดเทคนิคใดๆมันก็จะเอาไม่อยู่มันจะเอาอยู่ก็เฉพาะตลาดอยู่ในความปกติเท่านั้นนะครับหรือหุ้นตัวนั้นอยู่ในความปกติถ้าบริษัทเหล่านั้นผิดปกติมากๆไม่แนะนำให้ลงทุนด้วยเทคนิคเดียวอย่างเดียวนะครับ โอเคหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยในวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาทำการบ้านกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดติดตามช่องของเราแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ